ลมร้อนกำลังจะมา มีตัวนี้มานำเสนอ พัดลม Tanzu ครับ เป็นพัดลม Tanzu โครงสร้างพลาสติกเป็น เอ บี เอส มอเตอร์เป็นมอเตอร์แบบแปลงถ่านด้านหลังนี้นะ กินกระแสไฟไม่เยอะเลย แข็งแข็งเหนียวเหนียวดีๆ ไซส์ขนาดเท่าไหร่ สเปคเขาก็แจ้งนะ แต่ผมจะวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง หน้ากว้างอยู่ที่ สิบ นิ้ว แต่เขาก็น่าจะบอกประมาณ เก้า นิ้วอะนะ เก้า นิ้วแล้วกันอ่ะเอา เก้า นิ้วนะ เก้า นิ้ว ความสูงก็ สี่สิบ สี่สิบสี่ เซนนะ ถึงนี่เลย สี่สิบสี่ เซน ใส่แบตเตอรี่แบบนี้ จะใส่แบต สิบห้า แบต ยี่สิบ แบต สิบ ได้หมดเลย โครงสร้างตรงนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส ส่วนแบตเตอรี่นี่เป็นแบตเตอรี่ของลิเธียมไอออน อ่า เป็นแผงวงจร บี เอส ขนาด ห้า เอส อันนี้ ห้า เอส สาม พี นะครับ แล้วก็จะเป็นแจ็คแบบ เอ็ม ที ใส่กับ Makita ได้ ใส่กับหลาย ๆ รุ่นได้นะ เขาเรียกว่าแจ็คแบบ เอ็ม ที แจ็คแบบนี้ เอ็ม ที แบบข้อนี้ก็ข้อดีของเขาคือมันมันหลุดยาก มันค่อนข้างแน่น ใส่เข้าไป ฟึบแบบนี้ หัวนี่สามารถที่จะปรับยังไงก็ได้ เขาจะมีตัวนี้ให้มานะนี่ ผมเอามาผมเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันหาย จริง ๆ ไอ้ตรงเนี้ยมันเอามาไว้เกี่ยวขันที่ตรงตูดมันเนี่ย แล้วมันจะห้อยแบบนี้ แบบเราอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย สามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้ เป็นอย่างนี้ได้ แล้วก็เปิด นี่ เปิดแบบนี้ อ่า เปิดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาแบบมาวัดให้ดู ผมจะวัดค่าเสียงให้ดูก่อน เผื่อใครต้องเอาไปนอนแบบแคมปิ้ง เอาระยะห่างประมาณนี้นะ โดยประมาณ หกสิบหก เดซิเบล หกสิบหก เดซิเบลนะครับ ถือว่าไม่ดังเลย หกสิบหก เดซิเบล เดี๋ยวเรามาวัดแรงลม maximum เลย ผมจะเอาตำแหน่งที่ลมสามารถที่จะทำได้แรงที่สุดนะ เอาแบบใกล้ๆเลยจ่อๆเลยงั้นเถอะ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือแรงลมแรงที่สุดนะ ทำได้ดีที่สุดคือ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็คือมันตั้งแล้วมันหมุนไม่ได้ มันมันส่ายไม่ได้ว่างั้นเถอะ แต่ว่ามัน fix อยู่กับที่อย่างเงี้ย เวลาเราจะพกไปทำงาน หรือว่าเราจะพกไปแคมปิ้ง หรือเราต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็พกไปแล้วก็ตั้งเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นั่งพักเหนื่อย เปิดพัดลมเคลื่อนที่ได้แบบนี้ง่าย ๆ แล้วก็มีสวิตช์ไฟด้วยนะ ตรงนี้ เปิดไฟ ปิดเปิดได้ ถ้าเราไม่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบนี้ สามารถที่จะเสียบตรงนี้ได้ เขาจะมีตัวที่ชาร์จแบตนะนะแถมมาให้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเสียบกับปลั๊กไฟ แล้วก็ใช้เป็นพัดลมทั่วๆไปได้ เหมือนพัดลมเหมือนพัดลม R เอ ซี นะ แต่นี้เป็นพัดลม ดี ซี ก็คือเป็นเป็นไฟกระแสกระแสตรง เป็นแบตเตอรี่นั่นแหละ เอาง่ายๆ เย็นดี โอเค รับลมร้อนหน้าร้อนนี้เตรียมไว้ก่อน โอเคครับ ขอบคุณครับ